สวัสดีครับ ขอบคุณที่คลิกเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ วันนี้ก่อนที่จะไปดูอัปเดตสถานการณ์ Covid-19 นะครับ ให้ดูการทำอาหารกลางวันของผมวันนี้ก่อนนะครับ ว่าผมทำอะไรทานนะครับ สวัสดีครับ ให้ดูเมนูอาหารกลางวันของผมวันนี้นะครับ รู้สึกไม่อยากทานข้าวนะครับ วันนี้ไม่อยากกินข้าวเลย ก็เลยเอามาม่ามาลวกนะครับ แล้วก็ในนี้ก็มีส่วนผสมในเครื่องปรุงของมาม่านั่นแหละครับผม เครื่องปรุงของบะหมี่นะครับ ผมเทลงตรงนี้แล้วก็เติมด้วยน้ำตาลนิดนึงครับ แล้วก็ใส่รสดีนิดนึง ครับผม ดูส่วนผสมที่จะใช้ปรุงนะครับ ผมว่าจะผัดเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใส่กระทะเอาน้ำมันใส่แล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเปิดสวิตช์ไฟนะครับ ผมรอน้ำมันให้เดือดนะครับ แล้วก็จะใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมแล้วก็มีหอมแดงนะครับ ผมแล้วก็จะใส่ หมูครับหมูสามชั้นครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็มีแค่พริกครับผมกับมะเขือเทศนะครับ ผักก็เท่าที่มีนะครับ ผมเข้าไม่ได้เข้าร้านครับ เพราะไม่ลืมสั่งซื้อผักซื้ออะไรไว้ครับ ก็มีเท่านี้ที่ยังไข่นะครับ ผมแล้วก็ ดูน้ำหมูเสร็จแล้วก็จะตอกไข่นะครับ ผม รอน้ำมันให้ให้เดือดก่อนนะครับ กระทะให้เดือดน้ำมันให้ร้อนก่อนนะครับเราจะเราจะใส่ที่ กระเทียมก่อนเลยนะครับ ผม กระเทียมลงไปก่อนเลยนะครับก่อนอื่น กระเทียมให้ ได้ที่หอมนิดนึงแล้วค่อยใส่ ใส่หมูนะครับ ทำกินง่ายๆครับผมมาม่าสองซองนะครับ ผมบะหมี่สองซอง พอ ประทังไปได้มื้อมื้อกลางวันครับ ชีวิตแรงงานต่างชาตินะครับอยู่ในสิงคโปร์เป็นนี้ครับผม ก็เอาตัวรอดไปวันๆครับผมเพราะเราไปซื้อข้าวซื้อข้าวกล่องซื้ออะไรเองก็ไม่ได้นอกจากฝากเขาไปนะครับ เราเข้าร้านยังไม่ได้ครับตอนนี้ไปได้แค่ที่ทำงานกับที่พักแค่นั้นนะครับ ที่จะออกไปซื้อของไปนู่นไปนี่ก็เขตบริเวณใกล้เคียงก็ทำเรื่องขออนุญาตได้นะครับ ออกไปได้แค่สามชั่วโมง ประมาณนั้นนะครับ จะเลือกไปเวลาไหนช่วงเช้าช่วง กลางวันหรือว่าช่วงเย็นนะครับ ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าผมขี้เกียจออกไปครับขี้เกียจทำเรื่องแล้วออกไปก็ต้องรีบกลับครับ โอเคนะครับผมใส่หมูนะครับ น้ำมันใส่น้อยนะครับน้ำมันในเนื้อหมูก็มีอยู่แล้วนะครับหมูสามชั้นมีน้ำมันของมันอยู่ครับ ติดกระทะหน่อยนะครับกระทะอาจจะผมล้างอาจจะยังกระทะยังไม่แห้งนะครับกระทะอาจจะยังมีน้ำมันกระทะยังไม่แห้งมีน้ำอยู่ ผมใส่น้ำมันก่อนแล้วมันจะเป็นขนาดนี้นะครับ ส่วนมาม่าไม่ต้องห่วงนะครับ ผมลวกไว้แล้วนะครับ เราแค่มาปรุงในใส่ในกันตรงนี้เรื่อยนะครับ เอาให้หมูสุกก็ นะครับผมก็หอมลงแล้วนะครับผม ง่ายๆก็รวดเร็วอยู่นะครับผมลวกมาม่าต้มน้ำร้อนลวกนิดเดียวครับ ลวกบะหมี่เสร็จก็ ครับผมมือเดียวผมจะตอกไข่นะครับ โอเคนะครับ ไข่ก็ให้ลงไปแค่นี้ครับ ปล่อยมันไว้ครับไม่ยุ่งกับมันมากไข่ โอเคนะครับ ลงเลยนะครับ อะไรมีก็ลงไปหมดเลยตอนนี้ มีอะไรก็ลงไปให้หมด ครับ เทเลยนะครับ ดำเลย มีการติดกระทะนิดหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะครับ ผมคิดว่าหมูมันเป็นหมูสามชั้นก็มีมันของมันอยู่แล้วนะครับ แค่น้ำมันใส่นิดหน่อยพอได้เจียวกับกระเทียมนิดหนึ่งให้มันหอมครับ ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ กินหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่บะหมี่สองซองเองนะครับ เยอะอยู่นะครับผัดเข้าไปแล้วก็ ผสมกันเข้าไปแล้วก็ว่าเยอะอยู่ ผสมกันเข้าไปแล้วก็เยอะพอสมควรนะครับ ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ทานได้แล้วครับขณะนี้เพราะว่ามาม่าก็ลวกสุกแล้วนะครับบะหมี่เราลวกสุกแล้วนะครับ นะครับ พอ เสร็จพอประทังไปมื้อนึงครับตอนเย็นค่อยว่ากันใหม่จะทานอะไรนะครับจะหุงข้าวหรือว่าทำอะไรกินก็วันนี้ผมไม่หุงนะครับ ตอนเที่ยงผมไม่หุงข้าวเพราะไม่รู้สึกไม่อยากทานข้าว เอาบะหมี่ประทังไปก่อนนะครับโอเคครับปิดสวิตช์ไฟครับ แล้วก็ตักทานได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ครับผม <coughs> ตักใส่จานก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับหน้าตา หน้าตาดูได้นะครับ แต่รสชาติก็อร่อยแน่นอนครับผม เพราะว่าทำเองปรุงเองชอบยังไงเราก็ใส่เอานะครับ เครื่องปรุงของมากับบะหมี่นั่นแหละครับ แล้วก็ผมใส่รสดีด้วยเสริม แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับหรูมากแล้วสำหรับผมวันนี้ โอเคนะครับ ทานก่อนครับผม
ครับเรามาเข้าสู่สถานการณ์ Covid-19 กันนะครับ มาดูกันที่สิงคโปร์ก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ เคสในชุมชนไม่มีการติดเชื้อนะครับ แต่ก็มีเคสในหอพักคนงานหนึ่งรายนะครับ แล้วก็ เคสนำเข้าจากต่างประเทศ สิบห้า รายนะครับ รวมทั้งหมดก็เป็น สิบหก รายนะครับ ในสิงคโปร์ประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคมสองห้าหกสาม ครับผม แล้วก็มีการยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาล ยี่สิบสาม รายนะครับ รวมยอดผู้ที่ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสาม รายครับผม ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสาม รายนะครับ ยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาลก็ยังมีอยู่ สิบห้า อ่า ยี่สิบห้า รายนะครับ ยี่สิบห้า รายยังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ก็ในจำนวนนี้ก็ไม่มีในห้อง ไอ ซี ยู นะครับ สำหรับยอดผู้เสียชีวิตก็ ยี่สิบเก้า รายเท่าเดิมนะครับ ในสิงคโปร์ยังไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ จากยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพัน สามร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผม ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ก็ที่รักษาหายก็ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสาม นะครับ เสียชีวิต ยี่สิบเก้า นะครับผม เราจะไปต่อกันที่เมืองไทยนะครับ ไปดูสถานการณ์ที่เมืองไทยของเราจากข้อมูลศูนย์ Covid-19 ในเมืองไทยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับเมืองไทยประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ บวกเก้านะครับ บวกเก้านี้ก็ ไม่มีการติดเชื้อภายในประเทศนะครับ และก็ไม่มี การติดเชื้อไม่พบจากผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศไม่เข้าสถานที่กักกันนะครับ ในจำนวนเก้า เก้ารายนี้นะครับ อยู่ในสถานที่ที่กักกันที่รัฐจัดให้อยู่แล้วนะครับ หมายว่าเดินทางมาจากต่างประเทศมาสู่การกักตัวใน state quarantine อะไรประมาณนี้นะครับผม เก้ารายนะครับผม แต่ผู้ป่วยยืนยันสะสมติดเชื้อสะสมนะครับ ทั้งหมดก็ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบหก รายครับ สี่พันสองร้อยสี่สิบหก รายนะครับ ยอดติดเชื้อสะสมทั้งหมด แล้วที่รักษาหายแล้วก็ สามพัน เก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับผม สามเก้าสี่เก้า ครับผม สามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ราย แล้วก็ผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่ตอนนี้ สองร้อยสามสิบเจ็ด รายนะครับ สองร้อยสามสิบเจ็ด ราย ยังรักษาอยู่นะครับ แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิต หกสิบ รายนะครับ แล้วจะพาไปดูสถานการณ์ทั่วโลกนะครับผม สำหรับสถานการณ์ทั่วโลกหมายถึง ห้าอันดับต้นๆนะครับห้าอันดับต้นๆที่ติดเชื้อมากที่สุด อันดับที่หนึ่งคือสหรัฐอเมริกานะครับติดเชื้อมาก ที่สุดนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองก็ตุรกีนะครับอันดับสามก็บราซิล อันดับที่สี่รัสเซียอันดับที่ห้าก็อินเดียนะครับผม เยอะนะครับ เราจะต่อที่มาเลเซียนะครับว่าเป็นยังไงครับดูมาเลเซียนะครับมาเลเซียก็ ยัง เกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ห้าหก วันมานี้นะครับ ยอดผู้ติดเชื้อสูงมากนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับติดเชื้อรายใหม่สูงมากนะครับ สำหรับ Covid-19 ในมาเลเซียประจำวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับผมสิบห้าธันวาคมสองห้าหกสาม ตรวจพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รายนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รายนะครับ ก็ มีการรักษาหาย เฉพาะเมื่อวันที่สิบห้านะครับ หนึ่งพันกับแปดสิบสี่ รายครับผม และผู้เสียชีวิตเพิ่มก็ สามรายนะครับเสียชีวิตเพิ่มสามราย ยอดติดเชื้อสะสมทั้งหมดก็ที่ แปดหมื่นหกพันหกร้อยสิบแปด รายแล้วนะครับผม แปดหมื่นหกพันหกร้อยสิบแปด รายนะครับ เฉพาะที่รักษาหายดีแล้วก็ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ครับผม เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะครับรักษาหายแล้วนะครับยังรักษาตัวอยู่ตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบห้า นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบห้า และก็ยังในห้อง ไอ ซี ยู ตอนนี้ก็ยังมีอยู่หนึ่งร้อยสิบแปด รายนะครับเฉพาะในห้อง ไอ ซี ยู และยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดตอนนี้ก็ รวมยอดนะครับ สี่ร้อยยี่สิบสอง รายแล้วนะครับผม สำหรับ ประจำวันนี้นะครับผู้ที่ติดเชื้อภายในประเทศก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ รายนะครับเฉพาะติดเชื้อภายในประเทศนะก็มีเคสนำเข้าอยู่ สิบสอง รายครับผม มีเคสนำเข้าอยู่ สิบสอง รายนะครับในมาเลเซียก็รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รายครับผมครับรายละเอียดก็มีเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่เข้าติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับมารับชมและกดติดตามให้กำลังใจนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ